เรื่องเล่าขวัญผวา กุมารทองของยาย นี่นะนี่นะนางชมพู่เอามันให้ตายเอาให้มันตายเลยแจ่ม โอ๊ย อย่านะอย่าทำอะไรฉันปล่อยนะ ฉันเจ็บฉันเจ็บนะ เอาอะไรละเลงหัวมันดีอีหนังบ้านนอกเนี่ย <laughs> นางบ้านนอกนางบ้านนอกนางหัวปลาร้า มะนาวครูมาแล้ว ฝากไว้ก่อนนะนางชมพู่ครูมาพอดี ชมพู่อยู่ในสภาพสะบักสะบอม ชมพู่เป็นเด็กต่างจังหวัด แต่ต้องมาเรียนที่กรุงเทพเพราะพ่อมาทำงานที่นี่ เธอโดนดูถูกดูแคลนหาว่าเป็นเด็กบ้านนอกคอกนา ถ้าครูถามให้บอกว่าแกไม่ได้เป็นอะไรนะนางชมพู่ไม่งั้นแกตายแน่ อะไรกันนะชมพู่ทำไมสภาพสกปรกมอมแมมแบบนี้ฮะ คือหนู ไปเล่นซนอะไรอีกล่ะโตเป็นสาวแล้วนะเราทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเถอะจะโดนหักคะแนน หนูขอโทษค่ะครู ครูรู้ว่าเธอมาจากบ้านนอกที่นั่นจะทำอะไรเล่นอะไรก็ได้ แต่จะมาซนที่นี่ไม่ได้นะ ค่ะครู <laughs> บ้านนอกก็อย่างนี้แหละค่ะคุณครูนี่ชมพู่เธอขี่ควายมาโรงเรียนป่ะ ฉันขี่รถใครจะบ้าขี่ควายมาโรงเรียน <laughs> ฉันก็นึกว่าเธอขี่ควายมาโรงเรียนน่ะได้ยินว่าไอ้พวกบ้านนอกตจว.ต่างจังหวัดเนี่ยขี่ควายชอบเลี้ยงควายไม่ใช่หรอ ชมพู่กลับบ้านไปด้วยความเสียใจไม่อยากจะเรียนที่นี่แล้วเธอโดนล้อโดนว่าโดนดูถูกสารพัด อดทนหน่อยนะลูกแม่กับพ่อจำเป็นต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพไม่อยากฝากยายไว้ยายก็มีภาระต้องเลี้ยงหลานหลายคน ก็ได้ค่ะชมพู่จะพยายามอดทนแต่ชมพู่คิดถึงยายแม่พาชมพู่ไปเยี่ยมยายได้ไหมคะ ได้ งั้นวันเสาร์แม่จะพาไป ชมพู่แทบจะนับวันรอให้ถึงวันเสาร์เธอยังคงไปโรงเรียนและยังคงโดนเพื่อนรังแกทุกวัน แก แจ่มเกี่ยวว่านั่นใช่นางชมพู่ไหมที่ยืนซื้อน้ำอยู่นั่นน่ะ ใช่ละนางชมพู่แหละ <laughs> ไม่มีที่นั่งยังไงมันต้องมานั่งทางนี้ มาแล้วเหรอชมพู่นั่งด้วยกันสิ พวกเรากำลังกินข้าวกระเพราอยู่เคยกินหรือเปล่ากะเพราอ่ะ ฉันว่านะยายชมพู่ต้องเคยกินแต่พวกแบบหมกฮวกหมกกบยำแย้อะไรแบบนี้แน่ๆเลย <laughs> ชมพู่ไม่อยากมีเรื่องจึงเงียบไม่ยอมตอบโต้แต่พวกนั้นก็ยังบูลลี่เรื่อยๆ ทำไมกลัวเหรอตัวสั่นเลยอะกลัวอะไรนักหนาถึงกับสั่นขนาดนั้นถ้ากลัวก็กลับบ้านนอกไปเลยไป ชมพู่ฟังแล้วเจ็บใจมากถ้ามีมนต์วิเศษจะเสกผีมาหลอกพวกนี้ให้หัวโกรนไปเลย เช้าวันเสาร์แม่พาชมพู่ไปเยี่ยมยายที่จังหวัดชัยภูมิ ชมพู่ดีใจมากที่ได้เจอยาย ยายจ๋า ยายชมพู่คิดถึงจังเลย ยายเองก็คิดถึงเป็นยังไงบ้างลูกไปเรียนกรุงเทพ ไม่ดีเลยจ้ะยายชมพู่โดนรังแก พวกเขาหาว่าชมพู่เป็นเด็กบ้านนอก โถน่าสงสารจริงๆแม่คุณ หนูเบื่อหนูไม่อยากไปโรงเรียนหนูเกลียด เอาละเอาละย่าตัดสินใจละ ย่าจะให้ของสิ่งหนึ่งเอาไว้ใช้งานมาดูนี่สิ นั่นอะไรล่ะจ๊ะยาย กุมารทองมันอยู่กับยายมานานละตั้งแต่สมัยยายยังเด็กๆนะ อยากให้กุมารทองทำอะไรก็สั่งได้เลย กุมารทองเหรอจ๊ะโห น่ารักจัง เอาไปบูชานะให้ขนมนมเนยเหมือนเลี้ยงเด็ก พาไปโรงเรียนด้วยก็ได้มีอะไรกุมารทองจะได้ช่วย ชมพู่ดีใจมากเธอได้กุมารทองมาก็รู้สึกอุ่นใจจึงพกไปโรงเรียนด้วย พวกเรานางบ้านนอกมาเข้าห้องน้ำแน่ใช้ชักโครกไปหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> พวกเราแกล้งมันเลยไหม อยากตายก็เอาสิ ตายนี่แกท้าเราเหรอเดี๋ยวนี้ไม่กลัวเราแล้วเหรอ ถ้างั้นก็จัดการมันเลยในห้องน้ำดีไหม สองสาวพยายามเข้ามารุมชมพู่ แต่ชมพู่กลับบอกว่าให้ออกไปข้างนอก ทำไมต้องออกไปข้างนอก ก็เพราะว่าเวลาฉันจัดการอะไรกับพวกเธอจะได้ไม่มีใครเห็นไงล่ะ ชมพู่บอกขึ้น ทำให้มะนาวกับแจ่มโกรธมากรีบออกไปข้างนอกแล้วท้าทาย แกจะทำอะไรฉันนางชมพู่อย่างแกมีปัญญาเหรอ พี่กุมารทองมาช่วยชมพู่หน่อย แล้วกุมารทองก็เสกให้มะนาวลอยขึ้นไปบนฟ้าส่วนแจ่มขยับตัวไม่ได้ ได้แต่ขยับปากขมุบขมิบตลอดเวลา เอ้ยนางชมพู่แกทำอะไรฉัน <laughs> นี่แค่การสั่งสอนเบาๆนะ ถ้าขืนไม่หยุดยุ่งกับฉันละก็ ฉันจะเอาให้ตายไปเลย นางชมพู่ ฉันขยับตัวไม่ได้ แกเป็นผี แกเป็นผี ครูได้ยินเสียงเอะอะจึงวิ่งมา กุมารทองจึงต้องปล่อยพวกนั้นลง เกิดอะไรขึ้นน่ะ ร้องโวยวายจังฮะ มะนาว แจ่ม อ๋อ มะนาวเขาเหยียบขี้นะคะคุณครู พอเรียกให้ช่วย อีซุ่มซ่ามจริงๆ ไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องเรียนนะ ค่ะครู <laughs> สมน้ำหน้า คราวนี้รู้แล้วสิว่าฉันรู้สึกยังไง มะนาว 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 เฮ้ย มันทำได้ยังไง มันต้องเป็นผีแน่ๆเลย นั่นสิ มันทำให้ฉันลอยได้ ทำให้เธอขยับตัวไม่ได้ มันต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ หลังจากวันนั้นเพื่อนๆก็ไม่มีใครแกล้งชมพู่อีก ชมพู่ขอบคุณกุมารทองด้วยความดีใจ ขอบคุณนะจ๊ะพี่กุมารทอง อยากได้อะไรเป็นการตอบแทน อยากได้ขนมน้ำแดงของเล่น ได้ เดี๋ยวชมพู่หามาให้นะ ชมพู่รับปาก แต่เพราะเดี๋ยวนี้ทั้งเพื่อนและครูต่างก็เกรงใจ ไม่มีใครกล้าหือกับเธอ ทำให้ชมพู่ไม่ได้ใช้งานพี่กุมารทองอีก และลืมพี่กุมารทองไป <laughs> สนุกจัง ไปร้องคาราโอเกะกลับมาอะ กุมารทองนี่นาเฮ้ย ตั้งแต่วันนั้นเรายังไม่ได้ให้ขนมไม่ได้ให้ของเล่นตามสัญญาเลย แต่ช่างเถอะ ก็แค่ตุ๊กตาปั้น ไม่กินก็ไม่ตายหรอก ชมพู่จะเดินไป อยู่ๆตัวเธอก็ลอยขึ้นลอยขึ้น ฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ปล่อยนะ พี่กุมารทองปล่อยชมพู่นะ ทำอะไรไว้ไม่รักษาสัญญามันต้องโดนแบบนี้ พี่กุมารทอง ชมพู่ขอโทษ ชมพู่สัญญาว่าชมพู่จะหาของมาให้ ไม่ต้องมาสัญญา ต่อไปนี้ ถ้าโดนเพื่อนรังแกอีก ฉันจะไม่ช่วยแล้ว จะกลับไปอยู่กับยาย <laughs> กุมารทอง ช่วยด้วย ช่วยด้วย กุมารทองปล่อยร่างของชมพู่ลงมากระแทกกับพื้นจนสลบไป กว่าจะมีคนผ่านมาเห็น ก็ผ่านไปถึง2 วัน โชคดีที่ไม่ถึงกับตาย และนับจากนั้นมา ไม่ว่าจะทำอย่างไร พี่กุมารทองก็ไม่กลับมาช่วยชมพู่อีก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องกุมารทองของยายค่ะ ระหว่างเรื่องสั้นผีๆแบบนี้กับเรื่องยาวชอบอันไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ